สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้มาอยู่กับผม ครับที่ไรแนวมาดู เจ้า KOMAT'SU PC 130 ของ ส.กงสุลครับ โอ้โห มาดูการขุดสระ ครับ ของเจ้า KOMAT'SU เพิ่งมาใหม่สดๆซิงๆนะครับ จาก ทีมงาน ดั้มซิ่งดินระเบิด V1 ครับ หรือว่าส.กงสุลนั่นเอง หรือว่าเซกบ ดั้มซิ่งดินระเบิด นั่นเองครับ มาดูส.กงสุลจัดเองครับวันนี้ เต็มแล้วครับ ไปแล้วครับ ดูการขึ้นของ เจ้าซิงไฮเทคกันนะ ใช่ไหม จะปอดไหม ไปแล้วครับ โอ้ ไม่ปอดเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ โห โอ้ โอ้ แน่นอนจ้ะนะ
กินไรแนว
โอ้สวัสดีครับ สรุปไรบารถทำไมเจ๊
อ่ะ
โอ้
แจ๋ว
แจ๋ว นู่นเท่าแก่เคยยิ้ม โอ้ มึงเลยเนาะ
ยอด
นี่ นิ่มกว่าเก่า
ว่าปารูรังรอเลย
บัด
ปารูรังรอเลย
โง่ล้อ โอ้
จัดเลย โร
เท่าแก่กทานลูกหลากละออนะ ละอออย่างรถเลย
แจ๋วแจ๋ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> โอ้ หน้ารถทำไมจ๊ะ
แม่ไม่บอ
อ๋อ
บอรถไปงึงงงังงัง
ไรตื่นเต้นบ่
ไรตื่นเต้นไงแม่ง อะไรเจ้าปีรถถูก